สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องคือเก่าละครับ คนเก่าผู้โก้คือเก่า
เปลี่ยนแต่มุมซื่อๆ
เปลี่ยนแต่มุมซื่อๆจังใดกะ มาหาแนวทางให้คือเก่าครับผมบ่ไปใช้ดอกคนมักเลข คนมักเลขกับอยู่แต่กับเลขครับผม บางเทื่อก็กินข้าวอยู่กับท้องสูตรคูณอยู่กับมี ปัดผมมาผมบังหน้า มื้อนี้ครับบ่าวหน่องมีความฝันมาเว้าสู่ฟังครับผม ความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใส่วิจารณญาณในการรับฟังนำบ่าวหน่องมีหยังบ่าวหน่องก็อยากเอามานำเสนอมีหยังบ่าวหน่องก็อยากเอามาเว้าสู่ฟัง หลายคนก็อาจสิรำคาญอยู่นะครับ แต่ก็อดเอาครับท่านผีบ้ามาเว้าหยังก็ทนทนฟังไปครับ เพื่อหยังเพื่อนมาให้โชค ความฝันนี่บ่แม่นของบ่าวหน่องเด้อครับ เด้อความฝันนี่เป็นของเอ๋ยเย้าครับ เอ๋ยเย้าคนดวงดีคนดวงเฮงงวดว่าหันเพิ่นก็ถือครับสี่สองเพิ่นถือเลขเพิ่นก็บ่บอกบ่าวหน่องดอกพอบัดเห็นหน้ากันเพิ่นจังมาบอกจังใดก็ลองฟังเบิ่งครับ ว่าความฝันมันเป็นแนวใดในความฝันเพิ่นน่ะเพิ่นฝันว่าเพิ่นเห็นพระเพิ่นกำลังสิว่าสิใส่บาตรพระบัดนี้เพิ่นก็เห็นอันผู้ชายคนหนึ่งย่างมาแต่ว่าขาบ่มีย่างมาเด้อครับ แต่ว่าลอยมานะขาลอยมาเพิ่นก็มานั่งแมะอยู่ต่อหน้าหลวงพ่อเพิ่นก็ยกมือพนมขึ้นหลวงพ่อครับ ผมอยากบวชครับเอ๋ยเย้าเพิ่นก็ยังยืนอยู่เด้ในฝันน่ะเพิ่นก็เลยถามว่า เอ้าเป็นหยังโตคือสิอยากบวชแล้วเป็นหยังขาโตคือบ่มีเพิ่นว่าอันผมอยากบวชครับ แต่ว่าผมตายไปแล้วเพิ่นว่า เอ้าคนตายได้สิมาอยากบวชได้ว่าซั่นอันเอ๋ยเย้าเพิ่นว่านะเพิ่นก็ถามเพิ่นก็ถามหลวงพ่อหลวงพ่อคนตายมันบวชได้อยู่บ่เพิ่นว่าในฝันน่ะหลวงพ่อเพิ่นก็บ่ปากเพิ่นก็ว่า มันบวชบ่ได้ดอก แต่คันโตเป็นแต่คันโตเป็นคนนั่นเพิ่นโตบวชได้อยู่เพิ่นก็เลยถามคนตายน่ะว่าตัวอายุเท่าใดผมอายุยี่สิบห้าเพิ่นว่าเพิ่นก็โอ้ยก็ยังหนุ่มยังแน่นอยู่เนาะบ่น่าเลยอันผู้พระเพิ่นว่านะเอ๋ยเย้าเพิ่นก็ว่า อันเฮ็ดจังไดล่ะหลวงพ่อเพิ่นว่าก็สิเฮ็ดจังไดแล้วคนมันตายไปแล้ว ตายก็ตายโหง มาขอบวชจังซี่ มันก็บ่ได้ดอกเพิ่นว่าจังซี่นะ จังไดก็ เฮ็ดบุญให้ละกัน เพิ่นก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้น ตื่นเช้ามาเพิ่นก็เลยมาใส่บาตรให้ บัดนี้เพิ่นก็เลยในแปลความฝันเพิ่นน่ะ เพิ่นก็ว่า อายุผู้ชายนั่น ยี่สิบห้าแต่ว่าคนตายนั่น เพิ่นก็ตีเป็นศูนย์ เพิ่นก็ว่าศูนย์สองห้าเพิ่นว่าจั่งซี้ ศูนย์สองห้า นี่ครับ สอง สองสามกับสองหกนี่คือหยัง ซื้อขึ้นซื้อลง ซื้อขึ้นซื้อลงเอาเด้อครับ นี่ครับ สองสี่มันออกไปแล้ว ก็เหลือ สองสาม สองหก ซื้อขึ้นซื้อลงเอา อายุคนตายก็ยี่สิบห้า เอ๋ยเย้าเพิ่นก็เลยว่าคนตายก็เป็นศูนย์ ศูนย์สองห้าแต่ว่าเลขพระนั่นเพิ่นว่า เพิ่นบ่เอาดอก เลขพระนั่นเพิ่นว่า เพิ่นบ่เอาเลขพระเพิ่นว่าเพิ่นเอาแต่เลขคนตายเพิ่นว่า ผีตาย อยากบวชเพิ่นว่า เพิ่นว่าจังไดจัง หรือเพิ่นสิขึ้นฮอดเฮือนฮอดซ่านบ่เพิ่นว่า เพิ่นก็เว้าเพิ่นก็ แต่ว่าเอื้อยคนนี้เพิ่นฝันแม่นอีหลีครับ เพิ่นฝันแม่นอีหลี บ่าวหนองยอมรับอยู่บ่าวหนองก็เพิ่งได้เลขนำเพิ่นมานี่ นี่งวดที่สอง เพราะว่า งวดแรก ผม อัดคลิปลงบ่ทัน ก็ ขอตรวจขออภัยครับบางคนก็ว่าบัดเลขออกแล้วจังมาบอกกับแม่นอยู่ครับเพราะว่าบ่าวหนองก็งานหลาย บ่าวหนองอัดคลิปบ่ทันบ่าวหนองก็บอกอยู่บอกมาตลอดว่ามีคนให้เลขมาแต่ว่าบ่าวหนองมานั่งอัดบ่ทันครับ บ่าวหนองก็เสียดายอยู่ บัดนี้ เพิ่นก็เลย ให้มาอีก บ่าวหนองก็เลย เอามาเว้าสู่ฟัง บางคนก็ เบื่อหน้าบ่าวหนองแล้วละเพิ่นว่า เปิดคลิปยามใดก็มีแต่หน้าบ่าวหนองหน้าบ่าวหนองเบิ่งเอาโลดครับ บ่มีแห้ง เดี๋ยว ผมบังตาครับ จังไดก็ลองเบิ่งนะครับเด้อลองพิจารณาครับงวดวันที่หนึ่งกันยายนหกห้า รับโชคไปนำกัน แต่ว่าบ่าวหนองมักอยู่เด้เลขสองห้าสองสามนี่ สองหกนี่บ่าวหนองก็ จัดไว้แล้วล่ะ จัดบ่แบบบ่ทันบอกไผก็เพิ่งมาบอกนี่นะฮู้กันนี่ล่ะ ลักซื้อ ลักซื้อยืมเงินไอ้กบซื้อ อ่ะเบิ่งอีกเทื่อนึงครับ เบิ่งอีกตัวหนึ่งด้า
ตอนตอนนี้จักทุ่มจักตีอะไร
ตอนนี้
ตีหนึ่ง
ตีหนึ่งแล้ว เบิ่งเดี๋ยวจังหน่อยอันนี้ก็จะไปหาไต่เขียดไต่กบกินไปถ้ากินกับข้าวมื้ออื่น นี่ครับ
เก็บเงินไว้เฮ็ดหยัง
กินมันไปซื้อเลข
<laughs>
พาลูกกับเมียกินแต่มาม่า นี่ครับ นี่นะครับสองหาครับ ทนตายเพิ่นก็เลยตีเป็นศูนย์ ศูนย์สองห้าเพิ่นว่า สองสามกะซื้อขึ้นซื้อลงเพิ่นว่า เพราะว่า สองสี่สี่สองมันออกไปแล้วเพิ่นว่า
แต่แต่แต่ว่าที่ว่าบ่าวหนองว่าเมื่อกี้คือ เลขพระอันบ่
แมน
ที่ว่าพี่เอื้อเอื้อยเยาคนว่าเพิ่นบ่ตีใส่พระอันบ่
แมน
แต่ หมอน้อยที่มันตายคือสองห้า
แมนอายุ
แต่ถ้าแต่ถ้าตีใส่พระมันก็เป็นแปดแม่นบ่
แมน
สองห้าแปดแต่ว่าเรา
แต่เราบ่เอา
เราบ่เอาอ๋อ
แต่ว่า เดี๋ยวบ่าวหน่องสิสิสิแปะสิแปะไว้เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งเพราะว่าหยังคันบ่าวหน่องสิแปะมาอีก ก็สิว่ามันหลายโต
อืม
ก็เลยว่า ก็เลยบ่แปะเดี๋ยวเดี๋ยวสิแปะเพื่อเพื่อไว้อยู่ดอก บอกว่าเป็นเลขบ่าวหน่องตัวนี้เลขบ่าวหน่องเด้อ สองสองห้าแปด
มันก็ต้องทะเบียนรถเป็นบ่
แม่นมันก็ตรงกับทะเบียนรถเห็นบ่บ่าวหน่องก็เลยบ่บ่เว้าแต่ว่า
อืม
ถ้าบ่าวหน่องไปซื้อ ถ้าถือมากก็สิว่าบ่าวหน่องบ่บอกอีกได้ว่านี่เดี๋ยวบ่าวหน่องสิแปะไว้ไทย ถ่ายเลขนี่เด้อเดี๋ยวบ่าวหน่องสิแปะแปะไทยนี่ไว้
เป็นของเป็นของ
ก็เป็นเลขบ่าวหน่องส่วนตัว
อ่า
เลขส่วนตัว ขันมากกะ ซื้อเอา บ่าวหน่องก็บ่ได้ว่าขันบ่มากกะผ่านได้นะครับ จังใดกะ เป็นกำลังใจให้บ่าวหน่องคือเก่านี่เด้อครับเด้อ ก็คือซะว่า มีพี่บ่าผู้หนึงมานั่งจมนั่งเว้า กันให้ฟัง
ถ้าคนปกติเขาบ่มานั่งเนื้อตีหนึ่ง
บ่ครับเกินคนดีๆเขาก็บ่มานั่งไทยดอกครับ
บ่เฮ็ดบ่ บ่เฮ็ดกบหน้านั่งหมอรถบ่ตีสี่
เออ บ่าวหน่องกัน เทื่อนึงบ่าวหน่องมานั่งอัดคลิปครับบ่าวหน่องบ่ได้ลงเพราะว่าหยัง บ่าวหน่องทายบ่แล้วบ่าวหน่องนอนหลับในรถ อัน อันอันแม่บ้านจนได้มาปลุก ว่าเฮ็ดอีหยังคือโดนแต่นั่งอยู่ในรถว่าอัดคลิปหยังคือโดนแต่ บ่ได้อัดสำครับนอนหลับในรถเมื่อยหลายแต่ก็พยายามจะ เฮ็ดงานพยายามจะหาตัวเลขมาให้ทุกคน จะได้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับงวดวันที่หนึ่งกันยายนหกห้ามีโชคเป็นนำกันครับผม จังใดก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับสวัสดีครับ